เนี้ยแต่แต่ถ้าร้อยสามสิบดีๆเลย
อืม
ดีเราเราไม่เสียเปรียบใครแต่ว่าเราจะบีบได้ไหมพ่อพ่อจะจะลดได้ไหม
ก็ พยายามครับพยายาม แต่ถ้าได้จริงยังไงก็ต้องบีบอะ
ครับ
อ๋อพ่อบอกว่าได้ชิงบีบอส
ก็แล้วแต่ช่างนุ่นกับโปรโมเตอร์จัดก็
ครับ
เออ
น้องชายไฟต์นี้เท่ากับเราชนะติดต่อกันเป็นไฟต์ที่หก
ใช่
เอาละครับผมนี่ครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งเห็นเห็นบอกว่าเราเกือบจะเลิก จริงไหม
ก็ช่วงช่วงกลับมาต่อยแรกๆครับช่วงประมาณต้นปีที่แล้วครับ
มันกินไปไหม มันยังมันแพ้อย่างเดียวเลยอะไรยังไง
แพ้สองสามไฟต์ติดครับเจอตัวใหญ่ด้วยตอนนั้นปล่อยเวทร้อยสามเจ็ดไปสามห้า
แล้ว อ๋อ แล้วก็ท้อ
ใช่ครับช่วงนั้นต่อไปครับ
แล้วนี่กลับมาไม่ท้อแล้วนะห้าไฟต์หกไฟต์นี่อัดฉีดบานแล้วมั้งเพราะว่าขึ้นมาก็เป็นรองหลายไฟต์อยู่เหมือนกัน
ก็ส่วนมากได้จากช่างนุ่นครับ
อืมอืมแล้ววันนี้อัดฉีดเท่าไหร่พี่นุ่น
ช่างนุ่นน่าจะพี่นุ่นน่าจะสองหมื่นมั้ง
อืม แต่บนล็อกไม่มีเลยเหรอ
บนล็อกมีสามหมื่นครับ
มีมีเอ่อ
อ๋อ
ที่หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งใช่ไหมสามหมื่น
ครับก็รวมเป็นห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ครับ เงินก็เก็บไว้ อืม ร่างกายช่วงนี้คือดีที่สุดในชีวิตไหมตั้งแต่ชกมวยมา
มีจะเป็นช่วงร้อยสิบแปดช่วงนั้นดี
อ๋อ ช่วงนั้นดีกว่า แต่นี่ก็โอเค น้ำหนักตอนนี้ถ้าโปรโมเตอร์เขาดูคลิปนี้อยู่ เราอยากจะ อ่าชกในน้ำหนักเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ถ้าสามน้ำหนัก
สามเอ็ดสามสองสามสาม
อ่าสามสามเอ็ดถึงสามสามถ้าชิงแชมป์ร้อยสามสิบก็เดี๋ยวมาคุยกัน
ใช่ครับ
อ่าพี่นุ่นมายืนข้างๆหน่อยพี่
นี่ครับอยู่นะใช่ครับ
อ่า ช่วงนี้ โอ้โห เป็นไงพี่นุ่น
อ่าเห็นที่บริษัทว่า ใครชนะต่อยสองคมหรือเปล่า
อ๋
อ่าอ่า
อ่า
อ
ใช่ใช่ใช่บางกอกลาย
ใช่
อ๋
ยนต์
อ่าบางกอกอะไรอยู่
อ
อืม
ก็น่าจะอยู่ที่ร้อยสามสิบร้อยสามเอ็ดนะ
แต่สามสิบบอกว่าเริ่มตึงแล้ว
สามสิบเริ่มตึง
เดี๋ยวตึงใช่ไหมก็ได้ เดี๋ยวก็ต้องขึ้นไปสามเอ็ด
แต่ถ้าชิงแชมป์ก็อาจจะได้ร้อยสามสิบถ้ามีโอกาสชิงแชมป์
ใจเย็น
อ่า พี่นุ่นมองว่ามีอะไรจะต้องปรับปรุงแก้ไขไหมพี่หลังๆ เนี่ย
อ่าอาวุธ ตอนนี้ถือว่าเยอะขึ้นนะอ่าลูกขวางแล้วก็ฟันแล้วก็มีลูกศอกงัดนี่ ก็ไม่รู้ไปเอามาจากไหนอะไม่ได้สอนนะลูกนี้ แต่ลูกที่สอนวันนี้ยังไม่ได้ใช้เลย
ตอน คือตอนประกบกันเนี่ย
อ่าลูกอะไรบอกบอกได้ไหมฮะลูกอะไรบอกได้ไหม
ยังยังไม่บอกดีกว่า
อ๋ออุบไว้ก่อน
แต่แต่ที่ที่เตรียมไว้เนี่ย ยังไม่ได้ใช้เลย วันนี้อาวุธตรงนี้ไม่รู้เอามาจากไหน
เอาไปใช้ไฟหน้าใช่ไหมฮะ
อ่ะ
ไปเรียนแบบเพชรวันชัยป่ะเขาจอมฟันศอกเลยนะเราไปฟันศอกเขา
เออ
อ่า
นับเลยนะ
เรานี่กลัวว่าจะโดนศอกเขา
อ่าครับ พี่นุ่นอาจีด้วย
อ๋อ
ครับอาชีพข้างบนมาสามหมื่นของผมอะเดี๋ยวนับตังค์ก่อน
ครับ อืมอืม อ่าอ่า
อ่า
ไม่รู้ว่าเล่นได้เท่าไหร่นะพี่นุ่นนะ
เออ
เออ อ่าพี่นุ่นฝากผลงานของลูกศิษย์หน่อยพี่
ครับอ่าตอนนี้สีเสื้อช่างนุ่นก็มีนิคมที่ตอนนี้ยังชกอยู่ แล้วก็มังกรทองไปฝึกงาน ส่วนซูเปอร์เอ็กก็เป็นพระเอกภูทรไปก่อนช่วงนี้เพราะทำน้ำหนักแล้วไม่ค่อยมีแรง
อ
ครับ
ครับ
ืม
ก็นักมวยที่อยากจะมาอยู่เพชรยินดีเนี่ย สายศรีสะเกษสุรินทร์
ครับ
อาจติดต่อช่างนุ่นได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มเข้าบริษัทละ
อืมอืม อ่า
ก็สามารถเอาเสนอมวยขึ้นกระดานช่วยบริษัทได้แล้วตอนนี้ใครก็อยากมาก็ทักแชทช่างนุ่นอ่าช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับในเฟซบุ๊กก็ได้นะครับครับ
ครับ อ่า ครับผม อ่า
เพราะว่าปีหน้าเนี่ยเพชรยินดีจะใช้มวยเยอะเอ่อใช้มวยเยอะนะครับ
เอา ครับผมครับผมเอาละครับขอบคุณมากครับนี่ฮะ
โอเคขอบคุณครับพี่นุ่นขอบคุณนิคมครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่ผู้จัดการเลยนะครับผมนี่ฮะช่องนุ่น